ก่อนหน้านี้ปู่ทิมก็เป็นแบบนี้นะปู่
พอพอจะทราบทราบ
ปู่ทิมก็เป็นแบบนี้ ปู่โต๊ะก็เป็นแบบนี้
อืม
ปู่โต๊ะนี่กว่าจะมาถึงวันนี้นะขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นคุณลองคิดง่ายๆในโลกนี้คุณว่ากราฟอะไรในโลกนี้แม่งขึ้นอย่างเดียว
อืม ไม่มี
ถูกป่ะมันต้องเป็นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นแล้วก็รักษาระดับกราฟมันไว้
ใช่ อืม อ่า
ถูกไหม
อ่า
เหมือนกันก่อนที่จะมาถึงวันนี้เนี่ย
อืม
หลวงปู่เนี่ยสวิงมาขนาดไหนอะ
โอ้สวิงหนักกว่านี้อีกนะ
ใช่และแต่ตอนนี้โอ้โหถือว่าเป็นราคาที่แม่งมันมันถูกแล้วอะมันผมว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมแล้ว
<chuckles> เออ อ่า อ่าคือมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์บอกว่าตอนนี้คือราคาที่กลับเข้าสู่ความเป็นจริง
นะปัจจุบัน พอมันจริง
พี่พี่ทนมองแบบเดียวกันไหม
ผมอาจจะมองต่างนะ
อ่าอ่ามองอย่างไง
ผมอาจจะมองว่าตอนนี้ณวันณเวลานี้เนี่ยราคาณปัจจุบันเนี่ยจะต้องไปอีกเพราะว่าหนึ่งของมันเท่าเดิม
อืม อืม
ของมันเท่าเดิม
ครับ
โมอาของในจำนวนสร้างการเท่าเดิมแต่ปริมาณที่คนที่เสพสื่อ
อืม อืม
และคนที่รู้จักหลวงปู่คนที่บางคนอธิษฐานจากหน้าจอ
อ่า อ่า
แล้วได้ขึ้นมา
ครับ
ทำให้ขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น